ก็อยู่กับช่อง อืมเดี๋ยวนะ ชื่อช่องอ่าเอาไว้ทีหลัง ยังไม่ได้ตั้งครับ อยากอัดก็เลยมาอัดก่อนนะ อันนี้เราจะมาเล่นชีวิตสี่ คนเดียวนะ แล้ว skill ที่เอาไปก็อุ๊ย นี่นะครับ
กูเหลือยี่สิบเก้า
นี่ใช้ skill นี้ ไปกันเลย
แม่กูแบบชาบูหรือหมูกระทะ
มากันแล้วนะครับผมตอนนี้มาก็ ยู พี เอส
เฮ้ย
มาลุย อาจจะมีแต่เสียงพูดนะ เสียงเกมลืมเปิดครับ บวกเพื่อนบวกบวกบวก ไฟเลย
ลบได้แค่ยี่สิบสอง
ตาย
เออบัตรไม่เข้า
ไปไหนแล้วล่ะ โอ้ย อือหือ
สิบแปดแล้วเพื่อน
คาตานะ
แข่งกันลบลบผู้ติดตามอยู่ตอนเนี้ย ถามเจ๊
เพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนยังไง ลืมใส่เสื้อมาโดนกระสุนมันเจ็บเพื่อน โอ้โห ไม่หวั่น น้ำเท่าไหร่ก็ไม่หวั่น ตอนนั้นไปเปิดเสียงเกมก่อน อืมต้องตามเพื่อน
หรือเหมือนกันเลย
เพื่อน
เราจะอ้วนกว่า
โอ้ เพื่อนเรายิงทีมเขาดาวไปแล้วหนึ่ง แล้วเพื่อนเราก็ดาวอีกหนึ่ง เพื่อนเราอยู่ไหนอยู่นี่ แสดงว่ามันอยู่นั่น Hello motherfucker อ้าวมันไม่ตาย แล้วเพื่อนผมอูซี่ก็บอกเดียว นี้ดาวหนึ่ง เม็ดเดียวตายนะเมื่อกี้ โอ้สไตล์ผม sniper ไม่มีราฟาเอลก็ไม่เป็นไรเล่นได้ เสียงดังมานิด โอ้ลักษณะสองคนอีเบบอย
ไอ้คนนี้เขากำลังหา เขาจะตัดผม
เราจะ
เอ๊ะข้าวหอม
ไปทางนี้
เองแนะนำเขาแนะนำทรงผมเขาที่เขาเคยตัดหน้ามาตอนแต่ก่อน
เนี่ย
หัวแตก
เป็นไรทรงผมที่แท้จริงที่จะจะทำอ่ะ คือทรงผมแบบ เคยเห็นฟอยล์ไหมที่มันจะเป็นฟอยล์แบบฟอยล์แบบฟอยล์อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็จะเลี้ยวตามโค้งหน้าเราอ่ะ
ว่า ไม่จริงนะ
แล้วมันจะทำทรงผมตรงนั้น
ขาตายแล้ว
คือวิธีการทำก็คือมันต้องเอาผมมาข้างหน้าก่อนแล้วก็เลี้ยวใช่ไหมแล้วก็ตัดใช่ไหม
โอ้
เขาบอกว่า เอามาเลยเอามาเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเขาเขาบอกว่าให้ตัดตรงนี้
หนักละ
มันถึงจะเป็นแบบเรียวเรียวแต่กลัวไม่ตัดตรงนี้
เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือซื้อให้บอ
เดี๋ยวไม่ตัดตรงนี้นะมันก็ไปเลย ตัดเสร็จแล้วปึ้งค่ะที่โด่ง
วีเตฟวยวีเตฟวย เราจะแคมป์กันด้านบนนี้นะครับอืมตรงนี้
เออไปบอกแม่นะทุกคน
แล้วก็จะตายด้านบนนี้เลยนะ เราจะไม่ลงมาตายด้านล่าง จะตายด้านบน
ต้องทำเป็นกูเลยเพื่อน
แล้วคือ snipe กี่คนน้ำเนี่ยไอ้เพื่อนไม่ได้ snipe จะมาทำไมล่ะ
ฟางภาพใหญ่หลวง
อืม ชุบกันชุบกันชุบกัน
แต่ผมตัวเอง กูแนะนำว่ามึงตัดเองเลยเพื่อน
ไอ้บอกหาย
ทีละลาย
แอบตี
ไม่เอา
เฮ้ยยิง
ชอบการของฉันทำไม
เหมือนมีฝั่งขวาเมื่อกี้
ไม่จริงไม่ขึ้นที่กูอะ
เดี๋ยวไปหายิงบัฟให้เขา
มึงตัดทรงผมแบบกูเลยแบบ ก็คือปล่อยผมใช่ไหมก็ดัดผมอ่ะ
เฮ้ยเรา
เป็นอีกอีกนี้ ทำเหมือนกูเลยเพื่อน
โอ้ไม่นะศูนย์สาม โอ้ศูนย์สาม เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เต้นอะดีแล้ว
แต่เต้นกับร้องเพลงมาฮิตนะ
อ่ะ
เพราะว่าเต้นกับร้องเพลงนี่น่าจะดีกว่า
มันไม่เป็นไร แค่แพ้
ถ้ากูร้องเพลงอะถ้ากูร้องเพลง
อืม เอ็ม วี พี สามคิวโคตรเทพ
เออใช่
บีโร่
ในห้องน้ำเสียงดีมาก
ใช่ ปกติเขาจะร้องเข้าห้องน้ำกัน
ต้องกดให้กูดี อีโดนช็อกเหี้ย
เกมแรกก็หนักเลย เสียงพูด
ทักเลยเพื่อน
เสียงเอฟเฟกต์
ไอ้โทรศัพท์
โอเค ลุย เกมสอง
เออเออ
เกมแรกแพ้ไม่เป็นไร
มันไม่ได้ยินน้องเมื่อกี้ ไม่ได้ยินหรอก
ว้าวดูเหมือนเพื่อนเราจะประสบการณ์เยอะนะ
เมื่อวานน้อง
โอเค ด่านนี่มันด่านอะไรโอเค เข้าใจในด่าน
เวลา
ทีมนั้นเงินห้าร้อยใช่ไหม
It's showtime.
ไม่ได้นะปิดเสียงเกม ลดลง โอเค
No.
ตอนนี้
I joke there. I
เรามาทางด้านของ เพื่อนโดนยิงไม่นะเพื่อนโดนยิงโอ้ฉันโดนยิงโอ้ ทิ้ง
How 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 they go call am? How the man dey use
ไปแล้ว โดด
ba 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 wow. You no fit just joke.
พัน ยา
You no pass no sabi joke. Abeg, you no they no wan change.
First blood.
You don dey fear.
พันยาได้เลือดแปด สิบ
You dey fear man. Man talk am like
ไม่รู้
you dey fear man.
อ้า เม็ดเดียว
Fear man. Or maybe you no get money and you go pay come.
มันคมเกินไป
Comot me for here. I be na who comot me sef? Na na only comot me na person comot person name.
ไปคราวนี้
Na comot me by himself. No be
Double kill.
the problem.
อย่ารู้มากตอนนี้มันทำอะไร
You know I dey when I even crack am joke sef, I no dey I no go I no go play o.
เกมสองจะแพ้ไม่ ได้
Oh, if you no joke, just you no do me o, I sef
แล้วทีมแรง แดงวีเหมือนกันด้วย
na your boy you wan go enjoy, na you forget your name o.
แต่ผมแรงแดง
You just you just
ไม่อยากจะโม้
happy. Put your
โอไลออนดีกว่าไอซ์วัวแน่นอน ไปลุย โอ้โห ยิงหัวอีกแล้ว
First blood. Double kill.
อืมเป็นไงนะ
Double kill.
ตา เอ้า กูรายงานปุ๊บมึงเข้ามาปั๊บมึง อืม Desert Eagle ไม่ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวเกมนี้น่าจะได้ไปเล่นไฮไลท์
ไม่เหมือนใครบางคนที่พูดคำเดียว
เอิ่มเอ้ยเอ้ย โอ้ ไอ้วัว
First blood.
ไอ้วัวรอมัน ชักตาย อืม อืม
Double kill.
โอเครายงานสำเร็จ เอ้ยไม่หายเอ้ยหาย มาเล่นไฮไลท์ โอเคโอเคโอเค